สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญได้ โดยเมื่อวานนี้มีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เหรียญ ขณะที่ตลาดยังคงเฝ้ารอความชัดเจนของการประชุมเฟดในวันนี้ และในวันพรุ่งนี้ ภาพรวมของดัชนีดอลลาร์ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์หก ถึง หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดหก จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งเจ็ด จุด ด้านดัชนียูโรเช้านี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองสาม จุดยูโรต่อดอลลาร์ ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจยุโรปยังคงอ่อนแออยู่สำหรับราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ Future ส่งมอบเดือนกันยายน ยังคงปรับตัวอยู่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจโลกยังคงมีความรอชัดเจนของการประชุมเฟดและการถ้อยแถลงของเฟดซึ่งจะประชุมในวันนี้เป็นวันแรก โดยภาพรวมเศรษฐกิจยังคงเป็นยังคงไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่นัก ด้านค่าเงินบาทเช้านี้ยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมี Technical Rebound และเริ่มทรงตัวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ โดยสัญญาณ ดี เอ็ม ไอ Indicator ยังคงบ่งชี้ถึงแนวโน้มทิศทางขาลง ขณะที่ราคาทองคำเริ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ เช่นเดียวกันกับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญสำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ เรากลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ